สวัสดีพี่น้องทั้งบ้าน ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองดอร์ทมุนด์ประเทศเยอรมนีค่ะ พามาชิมอาหารไทยที่รสชาติเด็ดแซ่บ เราไปดูบรรยากาศข้างใน กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เราต้องจัด เคยแม่นผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียน เรียนค่ะเรียนแต่โควิดก็เลย หยุดซะก่อนเพื่อความปลอดภัย มาการเดินทางในยุโรปนะคะ ตอนนี้ก็จะต้องเตรียมเอกสารหนังสือรับรองว่าเราได้รับวัคซีนครบโดสแล้ว แม้แต่ในร้านอาหารบางร้านเขาก็จะให้โชว์นะคะ มาดูเมนูคืนนี้กันค่ะ ประเดิมด้วยปลานิลราดด้วยซอสเขียวหวาน ปาปายาสลัดตำบักหุ่งค่ะ แล้วก็ผัดฉ่าทะเล สุดค่ะ ยังไงคะคุณสา กินบ่ปากบ่เว้าบ่ทักบ่ทายแซ่บบ่ไปดูหน้าตาอาหารกันค่ะตำบักหุ่งแซ่บนัว ลาบเป็ดค่ะ ดูค่ะ พริกเน้นๆ ต่อด้วยน้ำตก น้ำตกเนื้อย่าง พริกสดๆ ข้าวสวยร้อนๆ ลุยค่ะตำบักหุ่ง
อืม
ว่าจัด
หมู
อืมแซ่บไหม
แบบนะ
เบิ่งเรากิน ว้าว
แบบนะ
เจ็ดอ่ะ
อืม
อืม อืม
แบบนะ
Chili มันจะ chili หน่อย darling
อืมนี่เหรอ
อืมมาคุยกันนะเผ็ดไหมเผ็ด you confirm ด้วยเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดไหมไม่เผ็ด
ดีค่ะ
Yesterday was fish, today is more meat,
อืม อืม
no?
อืม
But the meat are very good, huh? And the fish yesterday also, huh?
อืม อืมใบมะกรูดบักพริกลาบเป็ด ตำบักหุ่งอืมน้ำตกเนื้ออืมบารมี
Mm.
คุณอยู่ที่ไหน
ฉันอยู่เมืองไทย
เล่คุณอยู่เมืองไทย นั่งแกงนั่งแกง
Is a pizza for Thailand the the best one. ข้าวเหนียวมะม่วง
One more Come on deal.
อ่า ลาวกาวามเป็ก
One more. No queso.
ข้าวเหนียวมะม่วง
Molt bé, molt bé.
อืม Ah, it's ice cream.
เอาข้าวเหนียวมาล่ะ
ข้าวข้าวเหนียวข้าวอืม
ข้าวเหนียวอะไร
อืม
ข้าวเหนียวแก่
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
Molt bé.
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย